มาบอกเลย วันนี้คือวันตายของแกแล้วแกไม่รอดแน่แม่นางโอ้ frame rate ตกไม่จะตกอะไรครับนี่วะอย่าใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เดี๋ยวหาลูกมันก่อนหาลูกมันก่อนเฮ้ย เฮ้ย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  ขอเรียกก่อนขอเรียกขอเรียกแมงกะพรุน อุ้ยตกใจหมดเลย ไหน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 ลูกลูกทองมันลูกทองมันอยู่นู่นลูกทองมันอยู่นู่น โดดสับไปหนึ่งทีพอโดดสับแล้วโดดสับแล้วก็โดดสับแล้วก็หนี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  กิ้งกิ้งอย่าอย่าไหนลูกลูกมันอยู่ไหนอีกลูกอยู่ไหนอีก หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม เฮ้ยเฮ้ยหลบ เออ อย่าอย่านะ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  นี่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  อืมอืม แตกไปแม่นาง แม่นางแตกไปดิ อื้ออื้อโอ้ยโอ้ยไม่มีไม่มี stamina ไม่มี stamina ถอยดีกว่าถอยดีกว่าไม่มี stamina ไว้กิ้งหลบเลยโอ้โห อย่านะอย่านะ เฮ้ย ลูกมันอยู่ไหนลูกมันอยู่ไหนลูกมันอยู่ไหน ลูกหัวแก้วหัวแหวนมันอยู่ไหนวะลูกทองมันอะ อยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เองสับหัวไปหนึ่งที มีอีกไหมมีอีกไหม ที่บ้านจะมีอีกไหมอุ้ย โว้โว้โว้หากเธอจะใจเย็นแล้วฟังฉันสักหน่อยนะแม่นาง อุ้ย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  โดดสับเลยโดดสับเลยแล้วก็โดดหลบเลยครับโดดหลบเลย โดดหลบเลยโดดหลบเลย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหาก่อนอ่าลูกอยู่ไหนอ่ะ เจอแล้ว อุ้ยอุ้ย ฝึกบังอาจมากเฮีย อุ้ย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  บังอาจมากบังอาจมากบังอาจมาก หมาแม่นางมันเจอดาบไฟ ปานเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่ง อืมน้ำนิ่งเลยนึกถึงคนแจว เออแล้วก็ถอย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 เลยแล้วก็ถอยเลย ทำอะไรทำอะไรปาดปาดปาดเล่นเลยปาดเล่นเลย ลูกมาอยู่ในอีกไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยลูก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 จ๋า มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้แล้วแล้วลูกเธออยู่ไหนลูกแม่ลูกแม่นางอยู่นั่นลูกแม่นางอยู่นั่น ลูกแม่นางอยู่นี่ลูกแม่นาง คุบหัวไปหนึ่งทีหัวแบะไปเลยดิครับมีอีกป่ะมีอีกป่ะเฮ้ยเฮ้ยข้างนอกนั่นข้างนอกนั่น อุ้ยอุ้ยโอ้โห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  เกินเกินเกิน ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกตัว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 อยู่นู่น อุ้ย อุ้ย อืมอืมแม่นาง แม่นางไม่รอดแล้วแม่นาง ตายนี้เป็น ความตายของเจ้า เออ ก็ฟาดเข้าไปแล้วก็ ฟาดไปอีกทีฟาดไปอีกที ไม่รอดแล้วแม่นางมา last boss เฟสสอง เฟสสองเฟสสองเฟสสอง
Ah, my beloved.
บุตรที่รักของข้า
Have no fear.
รอแม่นะแม่จะปกป้อง เจ้าด้วยอ้อมกอดนี้เอง
I will hold thee. Patience. Ye will be countless born,
ลูกจะได้เกิด ใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า
forever and ever. Upon my name as Ranni the Witch.
ข้าขอประกาศในนามของแม่มดแรนนี่
Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
เจ้าจะไม่มีวัน ทำ นิทราโคนของมารดาข้าแปดเปื้อน
Foul trespasser.
ไอ้คนบาปหนา <laughs>
Send word far and wide.
จงเล่าขานสืบต่อไปเสียเถิดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องดูฉากมันหน่อย
Of the last queen of Caria,
ถึงจันเพนเรนนาราราชินีองค์สุดท้ายแ
Rennala of the Full Moon.
ห่งคาเรีย
And the majesty of the night she conjureth.
และวีรกรรมแสนสง่างาม ยามค่ำคืนของนาง ว้าว ปุ๊บโลบโลบ วิ่งเข้าไป อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อนหลบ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  มึงเจอกูแน่มึงเจอกู แน่เจอกูแน่เจอกูแน่เจอกูแน่อุ้ยอุ้ย เออ เออ เชี่ย หมาเขามางานเร็วเขามางานเร็วไง คราวเนี้ยเขามางานเร็วไหนไหนอีกตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน เออ ขอแตกไป ขอแตกไป เอาเอาเอา เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ปาดอยู่ได้ปาดอยู่ โอ้โห โดนสับไปหนึ่งทีโดนสับไปหนึ่งที อยู่ไหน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 อีก แม่นาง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  แม่นาง ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า อยู่ไหนต่ออยู่ไหนอยู่ไหนอีกอยู่นี่นี่เอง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  เฮ้ยแม่นางล้มแม่นางล้มแม่นางล้มภายใน สองตัวอย่างนั้นเหรอภายในสองตัวอย่างนั้นเหรอ ปาดหนองไปก่อนที่จะพุ่งออกมาไงพลังของเจ้าน่ะมันทำอะไรข้าไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อ่า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เกินเกิน ไอ้เหี้ยมึงฆ่าสัตว์ อัญเชิญกูจน อุ้ยอุ้ย
Thy fate lieth under my moon.
โอ้โหไม่ได้ตั้งตัวเลยหือ จะเอาจนกว่าจะตายอ่ะวันนี้ ขอข้ามเลยแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไม่ถือ เอา อืม อุ้ยอุ้ย ไม่มี stamina หลบโอ้โห อืม ลงมาก่อนเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ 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 พุ่งโอ้ไม่พุ่งไปไม่พุ่งไปจะกู โอ้โห ปาดไปหนึ่งทีก็พุ่งเข้าไปฟันแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้กินกินยาผิดกินยาผิด เดี๋ยวอะไรวะ เออโดนฉีดยาไป โดนฉีดยาไป อืม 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 เฮ้ยโดนหลบ มามันมาแล้วมันมาแล้ว ปุ๊บปุ๊บ อย่า อย่าหลบหลบหลบ หลบเลยครับหลบเลยครับ พระจันทร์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 เดือนเพ็ญพระจันทร์เดือนเพ็ญ อืม เออ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเลย
Oath-sworn giant.
โอ้โหโอ้โหพี่พี่พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม มา อุ้ยอุ้ย กินกินกิน มึงไงเชิญมาอีกแล้ว เจอนี่หน่อยเป็นไงเจอนี่หน่อยเป็นไงเจอ นี่อุ้ยอุ้ย
Come, Oathsworn Dragon.
ไอ้เหี้ยไม่จริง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 เดี๋ยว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  ฟุบหลบ เฮ้ยเดือดเดือด อย่าอย่าอย่าเล่นอย่างนี้ได้ปะ อืม อืมอุ้ย ที่อย่างนี้ที่อย่าง ที่อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย มานี่ คุณมานี่มึงมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใจเย็นใจเย็น
Thy fate lieth under my moon.
เฮ้เฮ้ อีกนิดเดียว โอ้ ไอ้ อุ้ยอุ้ยโคตรขี้โกงอ่ะ ชอบเลยไม่ชอบเลย อืม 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 มามา พยายามเข้าใกล้พยายามเข้าใกล้พยายามเข้าใกล้ อืม มันจะปาดมา ปาดหนอนไปหนึ่งที ปาดหนอนไปหนึ่งทีล้ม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 อย่างนี้ล้มอย่างนี้ ไม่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  ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก อุ้ยเฉย
Oathsworn Dragon.
โอ้โหมังกรซะด้วยเออ เจอนี่หน่อยเป็นไง เจอนี่หน่อยเป็นไงเจอนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ยมึงเรียกมาถี่เกิน มานี่ มานี่ มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย หุยหุยอยาอยาอยาเดี๋ยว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 มึงหายไปได้แล้วมึงหายไปได้แล้วมึงหายไปได้แล้ว โอ้โอ้ yes อ๋อ ชนะแล้ว <laughs> จะร้องไห้เลยโอ้ย ยากเย็นแสนเข็ญคงพยายามที่ฉันพยายามมาไม่สูญเปล่า
Where things
ไปไหนกันมาหรือเด็กดีทั้งหลาย
come out from whence ye hide.
อย่าได้หลบซ่อนเลยจงออกเสียงตัวหนังสือแสงไฟ
There are books and light aplenty, do they not?
มีล้นเหลือ เซฟก่อนเลย จงออกมาเถิด
Out, say I, or will ye be gravestones
หรือจะหวนคืนสู่สุสานและถือกำเนิดขึ้นอีกครากันแล้วโอ้ย
to be better born anew?
โอ้โหใจเต้นตื่นต่ำแบบวิวไปหายตื่นเต้นเลย กุญแจ กุญแจ กุญแจมาจากไหน
Ah,
เจ้า
thou, is it thy wish to be to become a sweeting?
หรือเจ้าก็อยาก เกิดใหม่เหมือนกัน อยากเกิดใหม่จากไข่เป็นบุตรที่รักของข้าอย่างนั้นหรือ อันนี้อะไร โอ้ เรากลับมาเป็นผู้ชายอีกครั้งไหนดูดิมันมีของไหมในเนี้ย นะ โอ้ยหนูมีสี่ร้อยพันหมื่นโอ้โหเรามี โตเป็นหมื่นสี่หมื่นเลยวะนี่ต้องอัพต้องอัพหน่อยนะอ่ะจริงต้องอัพ โอ้ใช้นิดเดียวก็หมด อัพพลังชีวิตมาสักหนึ่งอันนะเราต้องไปโต๊ะกลมเริ่มไปโต๊ะกลมเฮ้ยเราเข้าห้องนั้นได้ยังวะห้องตรงเนี้ย เฮ้ยเปิดแล้ว What is this มัน คืออะไรอะนิ้วมือเหรอ ไม่จริงอะ
My doubts.
เจ้านี่ไม่เบาเลยนี่นะ
Only
ท่านผ่านมา
once before have I seen two great runes together.
ที่ผ่านมาข้าเคยเห็นมหารุนสองอันอยู่ด้วยกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดูเถิด
Look there!
ท่านองคุรีตื่นเต้นมากแค่ไหน
The fingers shudder. Fine work, brave Tarnished.
Nguamormor เอ๋ย ทำได้ดีมาก อ่ะเอาละเจ้าไปได้แล้วเจ้าจะได้เป็นราชาแห่งเอลเดนแน่นอนเย็ดเค
Go become El.
มันแน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ยนี่เลือกได้เหรอหมัดร้อยกิ่ง นางกรไฟถ้าเป็นเวทแต่ถ้าเป็นขวานก็มาลองเอาขวานหน่อย อันนี้คาถา ฉลาด เอาเวทมนต์ดีกว่า อุ้ยชุดอืมซื้อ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 เลยซื้อเลยซื้อไม่หมดซื้อไม่หมด
Queen Marika is the vessel of the Elden Ring,
ราชินีมาริก้าคือที่สถิต วงแหวนเอลเดนและเป็น ผู้ปกครองของนิมิตแห่งแหวน
carrier of its vision. But oh, you may
เอาละ ช่วยไปได้แล้ว ไหนดูซิดูซิมีอะไร เปิดได้ไหม เฮ้ยเปิดได้เหรอ อืมอะไรอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ มันขึ้นเหรอ ไปแล้วจ้า ว้าว อุ้ยมีพร คนมันตายอะไรเยอะจังวะ ตกลงไปตายเหรอ อุ้ย รับพลัง มหารุนกอดริก อันนี้คือได้แล้ว แล้วเอารูนไปทำอะไร ทางนี้มีอะไร ถ้าตรงไปมันต้องตรงไปได้นี่หว่า